สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร เพยา นางเป็นผู้หญิงที่ได้ตอบกับนางเกสรว่าลูกเธอไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามีเทเรซ่าผู้หญิงที่ทุกคนในหมู่บ้านเกือบทุกคนในหมู่บ้านเกลียด แล้วก็เป็นการพูดคุยกันของสองแม่บ้านสองคน แล้วอากาเป้ก็มาได้ยิน เธอเป็นผู้หญิงรูปร่างค่อนข้างท้วมหน่อย ผมสีดำ เธอรูปร่างใหญ่ เป็นแม่คนแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะไว้ผมสั้นในหมู่บ้านนี้ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ผู้หญิงส่วนมากในหมู่บ้านนี้ไว้ผมสั้น